สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดจากบ้านของเจ้ามัฟฟินกันดีกว่านะครับจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยได้เวลาที่เราจะต้องออกผจญภัยแล้วล่ะได้เลยได้เลยออกผจญภัยกันเลยดีกว่าฟืบโอ้โหเข้าท่อแล้วไปเลยไปเลยไปตามท่อนี้กันดีกว่าพังปึ้งโอ้โหข้างล่างนี้เป็นหนามแหลมเต็มไปหมดเลยล่ะใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะไอเด็กน้อยใช่เลยเราต้องไปแล้วนะโอ้โหมีเพื่อนตัวแตกอยู่ตรงนั้นซะด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะไอเด็กน้อยเราต้องผจญภัยนะได้เลยได้เลยไปกันเลยนะตรงนี้เป็นบันไดปีนขึ้นไปเลยปีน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 โว้วข้างหน้ามีเพื่อนด้วยแล้วก็มีเลเซอร์ตรงนี้กระโดดหลบแบบ easy เลยสวัสดีเพื่อนสวัสดีฉันกำลังกระโดดเล่นอยู่นะไอเด็กน้อยไว้เจอกันนะลาก่อนได้เลยได้เลยไว้เจอกันนะเพื่อนไปแล้ว โว้โว้ตรงนี้ก็เจอเพื่อนอีกหนึ่งคนแล้วสวัสดีสวัสดีฉันกำลังเหม่อลอยลาก่อนโอเคโอเคได้เวลาไปต่อแล้วฟืบโอ้โหจะล่วงจะล่วงโอ้โหมีเพื่อนเยอะเลยสวัสดีเพื่อนสวัสดีไอเด็กน้อยฉันกำลังมองรอบๆโอ้สวัสดีกระโดดไปพร้อมกันนะแอะโอ้โหลาก่อนได้เลยไว้เจอกันนะวู้ฮู้ปีนบันไดขึ้นไปตามทางนี้เลยไปกันเลยนะชึบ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 ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเป็นลิฟต์นะเด็กน้อยกดแล้วมันจะขึ้นไปใช่เลยสุดยอดไปเลยนะวู้ฮู้ตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์กระโดดหลบก่อนเลยหนึ่ง step step ที่สอง step ที่สามว้าวไปตามท่อหล่อเท่กันดีกว่าวู้ฮู้ไปดูกันเลยไปดูกันเลยชึบอุ้ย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 ตรงนี้มีเลเซอร์กระโดดหลบชึบชึบแล้วก็พังท่อเข้าไปกันเลยอู้นโอ้โหท่อนี้มันยาวไกลเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยวู้ฮู้ตรงนี้ก็ให้พังท่ออีกแล้วพังกันเลยปึ้งโว้วแล้วมีประตูเปิดเองซะด้วยโอ้โหตรงนี้คงจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปตามสบายเลยได้เลยได้เลยโอ้โหเจ้ามัฟฟินมาแล้วไม่ก็แล้วไงอย่าทำอะไรเราเลยเรากลัวแล้วฉันจะกินเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะไอเด็กน้อยต้องโดนแน่ๆโอ้โหดจริงโหดจริงไปก่อนเลยเปิดประตูแล้วโอ้โหไปทางขวาดีกว่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยนะใช่เลยสตีฟก่อยตรงไหล่เราสุดยอดไปเลยนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่มัฟฟินมันยังไล่เราอยู่เลยโอ้โหมันโหดจริงๆเลยเราจะหนียังไงล่ะเนี่ยนี่ไงหนีได้แล้ววู้ฮู้กระจอกจริงๆเลยวู้ฮู้ไปกันเลยอูนไปตามทางกันเลยโอ้โหข้างล่างก็เป็นอะไรล่ะเนี่ยเป็นหุบเหวดำมืดเด็กน้อยระวังได้เลยได้เลยปีนขึ้นไปกันเลยนะชึบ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 ปีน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 โว้วโว้วโว้วโว้ตรงนี้ก็โดดขึ้นข้างบนนะฟึบฟึบฟึบได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้เราต้องเข้าซ้ายแล้วก็เข้าขวาแบบนี้เลยชึบโอ้โหจะล่วงจะล่วงอ่าโอ้โหล่วงจนได้ลาก่อนแดะมามามากระโดดเข้าซ้ายเข้าขวาแล้วก็เข้าซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าขวาแบบนี้เลยเมื่อกี้เราก็น่าจะรอดนะเนี่ยไม่รอดหรอกเด็กน้อยได้เวลาไปแล้วล่ะได้เลยได้เลยไปกันเลยนะฟึบตรงนี้กระโดดโอ้โห โดดสูงจริงๆเลยมีลูกบอลซะด้วยใช่แล้วล่ะมีลูกบอลอยู่ข้างหน้าเรานะเด็กน้อยเราต้องหลบให้ดีได้เลยได้เลยไปกันเลยนะฟึบฟึบฟึบโอ้โหยิงลูกบอลมารัวๆเลยแล้วเราจะใช้จังหวะไหนข้ามไปล่ะเนี่ยแบบนี้ไงเด็กน้อยได้เลยแบบนี้เลยสวัสดีเพื่อนสวัสดีฮะทำอะไรอยู่เพื่อนฉันกำลังกระโดดแอะลาก่อนโอ้โหไว้เจอกันนะเพื่อนโอ้ตามไปติดๆเลยไปกันเลยโอ้โหกระโดดข้ามมาได้ชึบแบบนี้เลยโอ้โหนึกว่าจะยากกว่านี้นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันไม่ยากหรอกนะไม่ยากเกินความสามารถของเด็กไทยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะวู้ฮู้ไปกันเลยโอ้โหปีนบันไดอีกแล้วโอ้โหตรงนี้มีลูกศรชี้ด้วยโอ้โหมีหนามแหลมซะด้วยน่ากลัวสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยได้เลยชุบกระโดดข้ามแบบนี้เลยไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยพุ่งเลยปิ้วสุดยอดไปเลยตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะไปกันเลยวู้ฮู้จุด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 เอ้ยชึบเอาเบ่งไม่ทันโอ้โหล่วงเลยโหดจริงโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้เวลาไปแล้วตรงนี้เราต้องกระโดดให้ทันนะทุกคนไปกันเลยอู้รอก่อนรอก่อนรอก่อนชึบแล้วก็กระโดดชึบแบบนี้อุ้ยเกือบล่วงแล้วไม่ล่าอีกนิดเดียวเองใช่แล้วล่ะเด็กน้อยรังสิตมันร้ายนะใช่เลยรังสิตมันร้ายสุดๆเลยวู้ฮู้กระโดดเข้าไปเลยอู้ปีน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 ปึ๊บกระโดดชึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ตรงข้างหน้านี้จะเป็นอะไรล่ะเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยเราเพิ่งจะเล่นครั้งแรกใช่เลยใช่เลยมั่วไปเลยนะมั่วไปด้วยกันเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยปีนไปตามทางนี้กันเลยได้เลยได้เลยเหมือนเราจะผ่านแถวนี้แล้วล่ะใช่แล้วล่ะอึดใจเดียวนะ
Oh my god.
ใช่เลยใช่เลยไปกันเลยอู้นี่ไงมีทางออกแล้วโอ้โหนึกว่าจะยากกว่านี้นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกัน เลย
Oh my god.
ได้เลยได้เลยโอ้โหตรงนี้เป็นน้ำพิษแล้วเพื่อนก็โดนพิษแล้วด้วยเราต้องหมุนสวิตช์ตรงนี้นะหมุนเลยหมุนเลยตรงซ้ายนี่นะหมุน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 จนกว่าจะดับจนกว่าจะดับปุ๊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 บดับแล้วโอเคได้เวลาไปแล้วกระโดดเลยชึบชึบแบบนี้เลยพังประตูปึ้งโอ้โหแล้วจะมีอะไรมาวิ่งไล่เราปะเนี่ยเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยแต่ขนมตรงนี้น่ากินจังเลยใช่แล้วล่ะโอ้โหเจ้ามัฟฟินมาแล้วโอ้น่ากลัวสุดยอดไปเลย
Oh my god.
มาแล้วด้วยฉันจะกินแกนะไอเด็กน้อยฉันจะกินเพื่อนแกด้วยโอ้โหโหดจริงของจริงเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันของจริงนะเด็กน้อยโอ้ตามไม่เลิกเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันเลยได้เลยได้เลยสุดดีเพื่อนไปพร้อมกันเลยนะได้เลยเด็กน้อยไปกันเลยตรงนี้เราต้องหยิบพาเลทมาวางนะได้เลยได้เลยหยิบมาวางแบบนี้เลยช่วยกันนะช่วยกันนะใช่แล้วล่ะเราต้องช่วยกันนะเด็กน้อยเกิดเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันสิใช่เลยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงวางปึ้งแบบนี้เลยแล้วก็วางอีกอันนึงแบบนี้ปึ้งไปเรื่อยๆเลยอีกสองอันน่าจะครบแล้วนะเนี่ยใช่แล้วล่ะอีกสองอันเองนะเด็กน้อยใจเย็นได้เลยได้เลยวางปุ๊บครบแล้วไปพร้อมกันเพื่อนได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยขอไปก่อนนะเพื่อนลาก่อนได้เลยแล้วเจอกันนะได้เลยไปกันเลยอู้แล้วก็เข้าขวาทางนี้เลยลอยขึ้นไปข้างบนแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยตรงนี้ปุ๊บหล่นลงมาแล้วตรงนี้ก็วางอุ้ยตรงนี้ต้องใช้ลูกบาสโอเค
Nope.
พิ้วไปเลยพิ้วไปเลยโอ้โหไม่ตรงจุดไม่ตรงจุดอุ้ยแต่ว่ามีบันไดขึ้นมาให้แล้วโอเคสวยงามมากไปกันเลยโอ้โหรุนรุนรุนตรงนี้เป็นตู้เซฟหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่นอนเราต้องวางกล่องนะสิวางกันเลยแบบนี้เลยอ่ะตัวเราติดเราต้อง reset แล้วล่ะปิ้วมาวางกล่องกันเลยนี่ไงวางแล้วปึ้งแบบนี้อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วชึบหยิบมาเลยแล้วก็วางปึ้งแบบนี้กระโดดขึ้นไปแล้วเปิดท่อแล้วก็เข้าไปในท่อกันเลยฟืบหล่นลงมาแล้วโอ้โหเป็นทางยาวไกลอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนปึ๊บหล่นลงมาแล้วโว้วโว้วโว้เป็นอะไรรอเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยไปลุยพร้อมกันเลยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะโอ้โหตรงนี้อะไรล่ะเนี่ยโว้วโว้หล่นลงมาแล้วโอ้โหมีอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหกลไกใต้ดินมีทั้งอะไรล่ะเนี่ยหนามแหลมเต็มไปหมดเลยแล้วก็กับดักโอ้โหสุดยอดไปเลยน่ากลัวสุดๆใช่แล้วล่ะตรงนี้ก็เป็นโคลนพิษนะระวังได้เลยได้เลยกระโดดข้ามอุ้ยชึบไม่ล่วงซะด้วยเรามันของจริงฟู่กระโดดขึ้นไปเลยปุ๊บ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 ขึ้นไปแล้วตรงนี้เป็นท่อโอเคเข้าท่อกันอีกหนึ่งครั้งนะครับพังไปเลยปึ้งแล้วก็ไปตามทางกันเลยเข้าสายนี้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บพังท่อไปอีกชึบหล่นลงมาโอ้โหตรงนี้เป็นน้ำ
Oh my god.
energy แน่ๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกินกันเลยได้เลยได้เลยชึบชึบชึบพลังมาแล้วลุยเลยโอ้โหไปแล้วโอ้โหกระโดดแบบนี้เลยโอ้โหโอ้โหจะล่วงไหมเนี่ยเกือบล่วงเด็กน้อยแต่ไม่ล่วงง่ายๆหรอกใช่เลยใช่เลยเราไม่ใช่มะม่วงเราจะล่วงได้ไงชึบกระโดดแบบนี้เอ้ยอ่ะโอ้โหล่วงจนได้เราไม่เท่าไหร่เลยนี่นา เอาใหม่นะทุกคนได้เวลากินแล้วปึ๊บมามามากินเลยชึบอึกอึกมีพลังมีพลังมีพลังเมื่อกี้เราได้การเรียนรู้ใหม่แล้วตอนนี้ต้องไปกันเลยโอ้โหกระโดดแบบนี้เลยแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกกระโดดอีกชึบกระโดดแบบนี้ฟิว ฟิวโว้วโว้วโว้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระโดดชึบแบบนี้เลยไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงอุ้ยเกือบล่วงโอ้โหนิดเดียวอึดใจเดียวโอ้โหสุดยอดเลยเราผ่านมาได้ตรงนี้ต้องกินอีกได้เลยเด็กน้อยกินกันเลยนะได้เลยเราจะได้มีพลังสองต่อนะทุกคนไปกันเลยอู้นตรงนี้แล้วมาเลยมาเลยชึบกระโดดแบบนี้แบบนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้เลยสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะวู้ฮู้โว้วโว้วกระโดดเข้าขวาตรงนี้แล้วก็มาเข้าทางซ้ายแล้วก็ทางตรงแบบนี้เลยโว้วต้องหยุดแบบใจเย็นนิดนึงฟึบนี่ไงถึงจุดหมายแล้ววู้ฮู้ตรงนี้เป็นเลเซอร์หลบเร็วโอ้โหโดนเลยน่ากลัวจริงๆเอาใหม่เอาใหม่ฟืบแบบนี้เลยโว้ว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 มีขึ้นมาให้เติม Robux ซะด้วยเราไม่มีตังเติม Robux หรอกนะ
Nope.
ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราไม่มีตังเติม Robux หรอกเราปุยลุยตามท่อกันเลยดีกว่าเราไปลุยตามท่อสตีฟจะปุยอะไรล่ะโอเคเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยกระโดดตรงนี้เลยฟืบแบบนี้แล้วตรงนี้ลอยขึ้นมาข้างบนโอ้โหเลเซอร์อีกหนึ่งครั้งแล้วเราต้องหลบดีๆโว้ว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 ไปตามทางกันเลยไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันก็รู้นะว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะเด็กน้อยแต่ใครที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe จะต้องโดนนะใช่เลยใช่เลยคนที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe จะต้องโดนนะฟืบหล่นลงมาข้างล่างแล้วโอ้โห ตัวนี้เป็นอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยทางให้เราปีนขึ้นไปข้างบนเด็กน้อยได้เลยได้เลยปีนขึ้นไปกันเลยปึ๊บแบบนี้กระโดดมาได้แล้วแล้วไปกันต่อเลยโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเป็นทางอย่าหล่นลงไปข้างล่างเด็ดขาดนะเด็กน้อยได้เลยได้เลยมีบาซูก้าซะด้วยโอ้โหเราต้องหยิบไปสู้กับอะไรเลยเนี่ยเจ้ามัฟฟินไงเด็กน้อยเราต้องลุยกับเจ้ามัฟฟินนั่นไงเลือดตั้งห้าพันโอ้โหโหดจริงของจริงเลยเนี่ยมาเลยอยากเจอมานานแล้วเหมือนกันโอ้โหยิงเลยรัวๆฟืบเอาบาซูก้าโอ้ โหมีถึงสะเทือนเลื่อนลั่นโอ้โหโหดจริงใช่แล้วล่ะฉันโหดสุดยอดไปเลยล่ะไอเด็กน้อยฉันหัวแอฟโฟด้วยนะโอ้สุดยอดไปเลยวู้โอ้โหมีการปล่อยอะไรลงมาด้วยโอ้อุกกาบาตโอ้โหโหดจริงโว้โว้โว้เราต้องหลบให้ดีหลบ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 ปุ๊บสองพันหก
Oh my God.
สองพันสี่โอ้โหโว้โว้มี barrier ซะด้วยโอ้โหยิงก็สะท้อนกลับของจริงเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะใช่เลยสตีฟเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยเลือดเหลือพันแปดแล้วพันเจ็ดแล้วพันหกโว้วแล้วก็มี barrier ฮิวเลือดซะด้วยโกงไปมุ้ยเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโกงไปไหมเนี่ยใช่เลยใช่เลยยิงเลยปึ้มแบบนี้แบบนี้พันห้าพันสี่พันสามแล้วพันสามพันหนึ่งพันแล้วเก้าร้อยโว้โว้โว้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วสิหกร้อยแล้วหกร้อยสี่ร้อยสามร้อยปึ๊บสองร้อยแล้วปึ้มนะสุดท้ายพร้อมกันครับบึ้มบึ้มเรียบร้อยแล้วชนะเจ้ามัฟฟินได้แล้ววู้ฮู้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวอย่าลืมเข้าวัดทำบุญนะครับ